แห่ยินดีสนั่นวงการเลดี้ปราง เซย์ เยส ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้ว ควงคู่บินลัดฟ้าไปสวีทหวานไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี นางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณ กับแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้ง ทูพี และล่าสุดคนบันเทิงและเหล่าแฟนๆแห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เพราะงานนี้เลดี้ปราง เซย์ เยส หลังจากที่หนุ่มโต้งคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน โดยหนุ่มโต้งได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสุขพร้อมระบุข้อความว่า "And she say yes, it's been a long time, now it's time to celebrate I love you." ด้านเลดี้ปรางก็ได้โพสต์สั้นๆ แต่ชัดเจนว่า "And I say yes." งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ